วันนี้พบกับรีวิว Kawasaki zx six R ของเทสายสายหื่น สายรั่วดิ เนี่ยครับผม สติ๊กเกอร์เรืองแสงครับ ติดไว้ครับไม่เคยเรืองให้ผมเห็นเลยนะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นโช้คที่เขาให้มากับศูนย์อยู่แล้วนะ โช้คอะไร โช้คว่าเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไป search หาเอาเอง จานเบรกครับผม รอยสึกก็เยอะเหมือนกันนะทุกคน ชิวหน้าครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ติดเองน็อตหายด้วยทุกคน โคตรเท่ พร้อมกับเนี่ยฮะ หน้าไมค์ก็ประมาณนี้แหละ ถ่ายแบบนี้มันก็จะดูอวบๆอ้วนๆนะ เครื่อง อันนี้เขามีมาให้เลยนะทุกคน สามารถไปเปลี่ยนเป็นสีได้นะไอตัวเนี้ย แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์นะ ถ้าเราเติมน้ำมันเยอะแล้วหรือว่าจอดที่ร้อนๆมันจะร้องเลยนะทุกคน ตอนนี้ก็ร้องอยู่นะ แต่มันร้องเบาๆ มันร้องว่า โมมีอันยังมาพังทลาย อันยังวะเนี่ย ท่อครับ burnout ครับ ไม่รู้ว่า burn แท้ burn ปลอมนะทุกคน แต่รู้ว่ารั่นมากนะทุกคน บิดทีที่ขี้หูบอกว่าขอไม่อยู่อีกแล้วอีกต่อไปนะทุกคน พร้อมกับน้ำหล่อเย็นนะทุกคน ตรงนี้เป็นกันล้มนะ กันล้มแปะนะทุกคน แต่ถ้ากันล้มไม่แปะก็แสดงว่าตานั้นคุณไม่ได้เป็นนะทุกคน อะไรวะเนี่ย แล้วก็นี่เลยครับ ยางเต็มๆนะทุกคน พร้อมกับดิสเบรกหลังนะทุกคน โอ้โห ลั่นๆเหมือนเคย นี่ฮะ ตรงรุ่นครับ ไม่ใช่นินจาสี่ร้อยหรือสามร้อยนะทุกคน อย่าทักผิดเด้อ โมโหเด้อ พร้อมกับสติ๊กเกอร์ Honda นะครับผม แค่นี้แหละ จะไปซื้อข้าวกินแล้ว